สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจูเนียร์เราจะมารู้จักกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเราเอง นั่นก็คืออำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะสถานที่สำคัญอย่างพระธาตุศรีมงคล บ้านธาตุนะครับ
ครูจูเนียร์คะ พระธาตุศรีมงคลนี่คืออะไรเหรอคะ ทำไมถึงสำคัญ
ดีมากน้ำ พระธาตุศรีมงคล เป็นพระธาตุเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองของตำบลวาริชภูมิ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2437 โดยหลวงปู่จันทร์ อุตตโม พระเกจิชื่อดังของภาคอีสานที่ชาวบ้านเคารพศรัทธามาก
แล้วพระธาตุนี้เกี่ยวข้องกับพระธาตุพนม หรือพระธาตุประจำปีเกิดไหมคะ
เกี่ยวข้องทางวัฒนธรรมครับ พระธาตุศรีมงคลถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา และยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องศิลปะ และวัฒนธรรมอีสานอีกด้วย ถึงจะไม่ใช่พระธาตุประจำปีเกิดโดยตรง แต่ก็มีความสำคัญทางจิตใจมากครับ
หนูเคยได้ยินว่ามีงานบุญใหญ่ที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ช่วงเดือนมีนาคมของทุกปี จะมีงานสมโภชพระธาตุศรีมงคล มีการแห่ผ้าห่มพระธาตุ ฟังธรรมะ การเวียนเทียน และกิจกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้าน เป็นงานใหญ่ที่ทั้งตำบลจะร่วมกันจัดขึ้น
ครูจูเนียร์คะ แล้วพระธาตุนี้เคยมีพระมหากษัตริย์มาเยี่ยมชมไหมคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับน้ำ เมื่อปีพุทธศักราช 2458 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการพระธาตุศรีมงคลด้วยพระองค์เอง นับเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ชาวบ้านยังจดจำและภาคภูมิใจมาจนถึงทุกวันนี้
ว้าว ขนลุกเลยค่ะครู หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า พระองค์เคยมาด้วย
ใช่ครับ การเสด็จมาของพระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ชาววาริชภูมิ เชื่อมั่นในศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และสืบทอดความดีงามเหล่านี้ให้ลูกหลานต่อไป
ครูคะ ถ้าเราอยากไปศึกษาหรือทำรายงานเกี่ยวกับพระธาตุนี้ ต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เริ่มจากการลงพื้นที่สำรวจประวัติจากแหล่งข้อมูลที่วัด หรือสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนก็ได้ แล้วนำมาสรุปในรูปแบบรายงาน ภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอ จะยิ่งทำให้ผลงานน่าสนใจมากขึ้นครับ
หนูอยากไปศึกษาให้เห็นกับตาตัวเองแล้วค่ะ
เยี่ยมมากน้ำ นี่แหละคือการเรียนรู้จากรากเหง้าของเราเองครับ